สวัสดีค่ะ มาพบกับ Maple Little Smile Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทบทวนเรื่อง ไฟเขียว ไฟเหลืองและไฟแดงกันนะคะ เรามาเริ่มที่สีเขียวกันเลยนะคะ เพื่อนๆต้องไปนะคะ ภาษาจีนจะเรียกว่าลิ่วเตย และตอนนี้ก็ตามด้วยสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆต้องเตรียมหยุด ภาษาจีนจะเรียกว่าหวงเตย สุดท้ายนี้คือสีแดงนะคะ เพื่อนๆต้องหยุดนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าหงเตย เห็นไหมคะว่าสีเขียว สีเหลือง สีแดงนั้นไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปฝึกกับพ่อแม่ด้วยนะคะ วันนี้น้องเมเปิลขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย